สวัสดีจ้า มื้อนี้มากินทุเรียนกับคุณย่านำกันเลยจ้า
ของโปรดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของโปรดของขวัญกับคุณย่า
เออ
โอ้โห
อืม
มาดูปีแรก โอ้แม่ปีนี้ครั้งแรก
อืม
ครั้งแรกของปีเนาะเนาะมาชวนกันดีกว่า โอ้โหพี่น้อง
อืม
โอ้โหเป็นไงพี่น้องเอ้ยจะเป็นจะแสบแท
อืม้
จะแสบแต่เนาะของโปรดของขวัญด้วยนะ ของขวัญ
อืม
เว้ยหวานแต่ แจ่มกันได้พี่น้องเด้อมากินกับยากับ ของขวัญ กินกับคุณย่ากับน้องของขวัญนะคะวันนี้ ของโปรดพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ครั้งแรกเลยนี่ปีนี้
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
บอกวายุหน่อยวายุ
บายุ
มากินนะเนี่ยทุเรียนนะวายุ
ทุเรียนวายุชอบกินเหรอ
ก็
ทุเรียนวายุชอบกินเหรอ
แต่ลูกกินลงคลิปเห็นไหม
น่าหึง
เห็นไหมเคยเห็นไหม
น่าหึงค่ะ
เอิญพ่อเอิญแม่เอิญป้าเอิญลุงคุณตาคุณยายมากินด้วยกัน เอิญพี่น้องมากินด้วยกันแล้วเด้อ
พี่น้องมากินนำกันเลยจ้ะแซ่บอีหลี
แซ่บเลยนะ ขอบคุณนะที่มาดูของขวัญหนูเนาะกับคุณย่านะวันนี้
ค่ะ
อร่อยจังเลย ไอ้อยากไม่เห็นหนูนะ นี่ก็มีแหละ <laughs> ตกอ่ะ ปีนี้ได้กินครั้งแรกอ่ะ เลือก เนื้อไก่ฉีก เนื้อไก่ฉีกแซ่บหลายพี่น้อง เนื้อไก่ฉีก เนื้อไก่ฉีกนี่พี่น้อง โอ้
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ถูกใจบ่ล่ะ
แซ่บมาก
ได้ค่ะ
แซ่บหลาย
ถูกใจบ่คัก
พ่อมาตรงเรียนแลนหาทุเรียนน่ะ เนาะเป็นแลนหาอย่าง โอ้ หมดละร่อนหนึ่งใหญ่ยังไม่หมดเลย
สมอยากเพิ่นว่าตัว
ต้นไงล่ะ โอ้กิน กุญยา จ้าร่อนหนึ่งยังไม่เสร็จเลย เม็ดนึงหมดแล้ว มันก็น้อยพี่น้อง น่ารักฮะ <laughs> กลับไป พากันได้กินแล้วบ่น้อพี่น้องทุเรียนมึงอ่ะ โอ้ยมีแต่ร่อนใหญ่ๆ
แล้วเปลือกแบบเม็ดมัน
ปีนี้ได้กินแล้วปีนี้ได้กินแล้วเนาะของขวัญเนาะ แน่พี่น้องโอ้ยอันซ้อนอะไร นี่คุณน่ะ เนื้อไก่ฉีกเข้าไปโอ้พี่น้อง อันซ้อนแต่ ขยับมาเยอะ
อืม
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นคนสวยนะ ขยับมาเยอะ หลับหลาย <laughs> ไม่ก็
อืม
โอ้ย ตอนไหนน้อย แสบพี่น้องแสบแห้ง ของโปรดของคุณย่ากับของขวัญ
กินไหมเนี่ยเดี๋ยวค่อยกิน
แสบแล้ว <laughs>
เอาให้น้องกิน
สองดอนอิ่มแอ่งแป่งเลย มาอยากคิดให้ <laughs> คนสวยกินเลย แสบหลาย
ทำไมคนสวยกินแต่คนสวยกินเลย
<laughs> ทั้งแซ่บทั้งเลอะ <laughs> อร่อยเลยอะไรเช็ดปากเช็ดมือด้วย ทำดีเลยทำดี ทำมือด้วยเช็ดมือด้วย เอาอีกไหม <laughs> อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วมันแสนสองร่อนบอกไง
<laughs> ปาด
<laughs> แลน มาหอดแลนหาอัน
คือสิหิวคักเนาะ
นั่นก็ใส่เอาใส่เอากินร่อนหนึ่งเบิดก่อนยา
เปิด
โอเค
<laughs> โอเค
โอเคว่าซั่น เอา
บอกท่านผู้ชม
บ่เว้าหยังเลยติกินอย่างเดียวติเดี๋ยวนี้ ฮะ
<laughs> น้ำแสบหลายไงแสบแห้ง
หนูบ่เว้าหยังเลยติอ่ะให้พี่บินกินตรงนี้อ่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
พี่บินเข้าห้องน้ำก็เลยไม่ได้มากิน แต่ว่า
อร่อย
มันไม่ใช่หน้ามันเท่าไหร่หรอก
ก็แซ่บอยู่แซ่บเออแซ่บเลยเนาะถือว่า
มันกับพ่อกินน่ะแหละสำหรับคนที่นี่
สำหรับคลิปนี้
แซ่บ
เอาคือติตัดบทไว้แท้
นะคะ
<laughs> เอา
6 ชั่วโมงนี้
6 นาที
เอาไว้
กินแล้วก็เก็บด้วยเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ
คนน่ากินอีกกำปั้น
กินเลย
ให้คุณย่าเก็บไว้กินกับข้าวก็ได้ลูกอ่ะหนูปิด
อ่ะ
อ๋อ
เอาละ
คลิปเลย
กินกับข้าว
โอเคเอากินกับข้าวก็ได้อ่ะ
อ่ะปิดคลิปเลยลูกปิดคลิปเลย
อันนี้เก็บไว้กินกับข้าวพรุ่งนี้
เอาปิดคลิป โอเคค่ะ ของขวัญชอบกินกับข้าวเหมือนคุณย่าโอเคไหมมาเอาล่ะ
มากินเขาก็แจงโม่เลย
บอกท่านผู้ชมเร็ว
สวัสดีเอาเถอะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้น้องของขวัญกับคุณย่าขอตัวลาไปก่อนด้วยจ้ะเลยนะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ